โอเคครับเทกันเห็นๆครับคืนนี้ครับสำหรับในส่วนของนาโอนาดีท็อกครับนวัตกรรมออกแบบมาเพื่อกวาดล้างลำ ขี้แห้งในลำไส้นะอุจจาระที่หมักหมมนะครับพี่น้องครับครับตะกรันต่างๆนะริดสีดวงทวารท้องผูกครับ กลิ่นตัวกลิ่นปากพี่น้องครับแล้วก็หน้าท้องป่องเลยทีเดียวนะสิวตามคางนะกลิ่นตัวแล้วก็เรื่องแก่ก่อนวัยครับพี่น้องครับสารพิษในร่างกายสภาวะที่เป็นกรดต่างๆเนี่ยเกิดจากการหมัก อุจจาระในลำไส้ที่ไม่มีการถ่ายตามเวลาที่กำหนดนะพี่น้องครับร่างกายจะมีนาฬิกาชีวิตครับ นะฮะเราต้องถ่ายประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อวันพี่น้องครับเพื่อในการเคลียร์ของเสียแล้วก็สภาวะที่เป็นกรดเป็นพิษในร่างกายด้วยนะฮะและถ้าปล่อยไว้นานก็จะทำให้จุลินทรีย์ชนิดดีก็ตายไปด้วยพี่น้องครับจุลินทรีย์ชนิดเลวก็มาก่อร่างสร้างตัวในลำไส้ใหญ่ของเราก็เกิดปัญหาสุขภาพเสื่อมพี่น้องครับนำไปสู่การเกิดซีสต์เนื้องอกมะเร็งริดสีดวงทวารแล้วก็ร่างกายเสื่อมทั้งระบบเลยพี่น้องครับนะเกิดเป็นการอักเสบระดับเซลล์เลยทีเดียวนะฮะนาโอน่าดีท็อกเข้ามาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับขี้แห้งประมาณ แปดถึงสิบ กิโลในประเทศไทย นะฮะอย่างญี่ปุ่นเองมีแค่ห้ากิโลนะพี่น้องครับนี่คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้คนเกิดความเสื่อมครับเขาบอกว่าองค์การอนามัยโลกนะพี่น้องครับบอกว่าความเสื่อมในร่างกายนะครับโดยเฉพาะโรคเสื่อมต่างๆมะเร็งเบาหวานความดันหอบหืดภูมิแพ้ริดสีดวงทวาร เอส แอล อี สะเก็ด เอส แอล อี สะเก็ดเงินอัมพฤกษ์อัมพาตนะครับจะเลวร้ายมากขึ้นครับหรือว่าจะเกิดอาการขั้นรุนแรงมากขึ้นจากการที่มีลำไส้เน่าครับพี่น้องครับเพราะฉะนั้นลดปัญหาตัวนั้นแล้วก็ตัดวงจรทำให้เกิดความเสื่อมลดลงนะฮะแล้วฟื้นฟูได้เร็วขึ้นก็คือการลดความเป็นกรดของเสียในลำไส้นั่นเองนะฮะนาโอน่าดีท็อกช่วยในการ นะเนี่ยขับถ่ายของเสียออกเคลียร์พี่น้องครับเคลียร์พุงด้วยนะครับกระชับรูปร่างสัดส่วนแล้วก็มีอัลฟันฟาด้วยนะครับช่วยในการ เป็นเรื่องคลอโรฟิลถูกไหมฮะคลอโรฟิลในร่างกายเพิ่มเรื่องของออกซิเจนด้วยแล้วก็เพิ่มการผลิตเม็ดเลือดแดงด้วยนะครับล้างพิษจากในเลือดด้วยนะครับตัวนี้นะฮะอัลฟันฟาด้วยแล้วก็มีส่วนผสมมากมายซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้แจ้งไปแล้วนะฮะนี่คือในส่วนของนวัตกรรมที่ควรทานอย่างน้อยวันละหนึ่ง หนึ่งซองนะพี่น้องครับก่อนนอนหนึ่งเดือนต่อเนื่องนะหนึ่งเดือนต่อเนื่องครับพี่น้องครับทานคู่กับ นวัตกรรมในการล้างพิษครับตัวนี้ฮะวันนี้แอดเฮิร์บผมก็จะทานด้วยนะครับเพราะฉะนั้นสารพิษสารเคมีในเลือดน้ำเหลืองนะในเซลล์ในร่างกายทั้งหมดเจ็ดสิบห้าล้านล้านเซลล์เนี่ย สารพิษสารเคมีโลหะหนักต่างๆนะ heavy metal ต่างๆที่อยู่ในร่างกายทั้งหมดครับปรับสมดุลด้วยธาตุทั้งห้าในร่างกายนะฮะธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมนะธาตุไฟแล้วก็ธาตุทองด้วยพี่น้องครับนี่เห็นไหมเพราะฉะนั้นแอดเฮิร์บจะช่วยสองแคปซูลกับในส่วนของนาโอน่าดีท็อกครับพี่น้องครับจะช่วยในการเคลียร์ทั้งระบบเลยปรับสมดุลเซลล์ในร่างกายทำให้การทำงานสอดคล้องกันมากขึ้นครับนะทำให้เกิดการ ส่งเสริมการทำงานแล้วก็กระตุ้นการผลิตเม็ดเลือดขาวได้ดีขึ้นด้วยนะครับทานคู่กับทางในส่วนของพนาดริงก์แล้วก็ตัว เอ็ม ดับเบิลยู ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้จะทานนี่ครับพี่น้องครับหนึ่งซองบวกกับ แอดเฮิร์บ สองแคปซูลครับเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปครับ